นัชชาทำอะไรอยู่คะ
กำลังชาร์จแบต DJI Mavic Mini ค่ะนี่
อ๋อชาร์จแบตไปทำอะไรวันนี้นัชชาจะทำอะไรเอ่ย
จัดเต็ม วันนี้นะก็จะมาทดสอบว่าตัว DJI Mavic Mini เนี่ยสามารถบินได้นานกี่นาทีในแบตที่เต็มก้อนนี่ขึ้นเต็มเลย
อ๋อคือจะชาร์จเขาให้เต็มแล้วเดี๋ยวเอาไปบินกันว่าเขาจะบินได้นานแค่ไหนใช่ไหมกับแบตหนึ่งก่อน
พี่ชัดลองด้วยไหม
อยากลองอยากลองน่าสนุก
โอเค
โอเคงั้นเดี๋ยวชาร์จให้เต็มแล้วไปลองกันพร้อมแล้วเหรอ
ไปดูเลยดีกว่า นี่ค่ะพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
แรกเราเราก็ต้องเปิดเครื่องก่อนกดจึ๊กจึ๊กค้างปึ๊บ
โอเค
โอเค รอก่อนตื้อดื้อดื้อโอเคแล้วก็วางไว้ ต่อไปก็เปิดปึ๊บปึ๊บเหมือนกันแล้วก็เปิดตัวแอปเอาแป๊บนึงปึ๊บ DJI File Connect ปึ๊บ
โอ้ง่ายมากๆแป๊บเดียวรวดเร็ว
นี
นี่เรียบ่ร้อยก็พร้อมแล้วที่จะ
บินแต่ว่ากดเวลาก่อนได้ไหม
ใช่ไหม อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวพี่ไปช่วยนะเดี๋ยวเรามาถ่ายทำแลบไปด้วยเนาะว่าจะได้นานแค่ไหนโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกัน
โอเค โอเค
Take off. Addy mode.
นี่นะคะทุกคนเราดำเนินการถ่ายมาจนถึง
อุ๊ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อุ๊ย low battery
แจ้งเตือนใช่ไหมเหลืออีกกี่เปอร์เซ็นต์เหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์มันแจ้งเตือนแล้ว
ใช่ ใคร
เอามีมีบุคคลเข้ามาในเฟรมด้วยตอนนี้เราจับเวลามาได้ประมาณยี่สิบยี่สิบนาทีแล้วนะคะไม่โฟกัสเราจะแจ้งเตือนบนหน้าแอปอย่างนี้เป็นไงบ้างจ๊ะ
ใคร ยี่สิบนาที ทุกคน เหลือตอนนี้ อุ๊ย เก้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
เก้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
กับยี่สิบสาม
เดี๋ยวก่อนนะกล้องไม่โฟกัส
นาที
<laughs> ยี่สิบสามนาที
ยี่สิบสามนาที
จะยี่สิบสี่นาทีโอ้ก็ใกล้สามสิบเหมือนกันเนาะ
ดูซิว่า มันจะลงมาเองใช่ปะพี่
ถ้าแบตหมดมันลงมาเองใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยพี่ต้องรอเนี่ย
เออเดี๋ยวเราจะรอดูว่าถ้าเราจะปล่อยให้เขาแบตหมดเลยนะเนาะ
ใช่เราไม่ต้องไม่ได้จับอะไรเลย
เออเราดูว่าเขาจะลงมาเองไหมหรือจะหล่นตุบ
ไม่ได้ พัง
ลุ้นเหมือนกันแอบน่ากลัวโอเคเดี๋ยวถ้าใกล้ๆแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะทุกคน
อุ้ย
ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วตีดูตีดูตีดูด
ตีดูตีดูตีดูนี่คนนี่ขึ้น confirm นี่
เราเฮ้ยขึ้น confirm อะไรเหรอ
นี่ตัวหนูเฮ้ยมันมาแล้วพี่
ไหนไหนมันลงเองเหรอมันลงเองเหรอ อุ้ยอุ้ยอะไรอะอะไร
อุ้ย
<laughs> อย่าแกล้งน้องโดนนี่ มันจะลงเองเหรอ
สี่เปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ ตีดตีด
เหลือสี่เปอร์เซ็นต์
ตีดตีด เหมือนแบบกำลังใกล้ตายอ่ะ เสียงเหมือนใกล้ตายอ่ะ
มือสาม
ตอนนี้ยี่สิบห้านาทีแล้วค่ะ อุ้ยจอดับ ลุ้นมากเลยสามเปอร์เซ็นต์แล้วใช่ไหม
สาม ตีตี ตีตี
เอ๊ะเหมือนเหมือนเขากำลังลงอ่ะ
อันนี้ก็กลัวแต่มันจะ
ใช่ปะ
สองแล้ว
กลัวเขาหล่นตุ๊บเหมือนกันนะเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสั่นอุ้ยอุ้ย สั่นสั่น
ลุ้นลุ้น
อุ้ยหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งยังหนึ่งยังหนึ่งแล้ว
ตื่นเต้นเลย
หนึ่งแล้วใช่ไหม
พี่ชายถ่ายก่อนพี่ชายถ่ายก่อนหนูอัดอันนี้ไว้แล้ว เจ็ดหกห้า
ห้า
สี
สี่
่
เค
สาม
เคเตรียมรับแล้ว
สอง หนึ่ง ศูนย์
ศูนย์
อ้าว
ศูนย์ศูนย์วิแล้วเหรอ
ศูนย์แล้วอ้าวไม่ลง
ศูนย์แล้วอ้าวยังไม่ลงอ้าวงงเลย อ้าวยังไม่ลงงงเลย
ยังไม่ลง
คือเราต้องบังคับเขาลงเองเหรอ
ไม่ต้องบังคับหรอกไม่ต้องบังคับมันจะไม่บังคับแล้วทั้งนั้น
นี่ไง อันนี้เขาอ่านอันนี้เขาเขาบอกว่าอะไรอ่ะ
มัน limit แล้วอ่ะมัน limit สุดๆแล้วนี่ลงแล้ว
อุ้ยน้องเขาลงเองจ้าน้องเขาลงเองจ้าอุ้ยเก่งมากลูก
อ่า
น้องเขาลงเองด้วยอ่ะเก่งมากเลย เย
เย้้
เวลาเป็นไงบ้างจ๊ะ
เวลายี่สิบหก
สุดท้าย
นาทีค่ะกับแบตเตอรี่
อ่า
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่าแบตเตอรี่เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะเพราะเราแอบเล่นไปช่วงแรกนิดนึง
ใช่ นิดนึง อ่า
กับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์กับ
ก็ถือว่าโอเค
ยี่สิบหก นาทีครึ่งก็โอเคเนาะใกล้ใกล้ๆสามสิบ
ไม่ไม่แย่ใช่ใช่ถ้า
ถ้าถ้าเลอะร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนี่ก็อาจจะ
ถ้า ก็น่าจะยี่สิบเจ็ด
เออสักยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
นาทีก็ถือว่า
ใช่
ที่เขาเคลมมาก็โอเคอยู่ใช่ไหม
ใช่ และนี่นะคะก็คือการทดสอบว่าโดรน DJI Mavic Mini เนี่ยสามารถอยู่ได้นานถึงกี่นาที ซึ่งผลลัพธ์ก็คือ ยี่สิบหก นาทีในแบต เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าใครนะคะอยากให้นัททำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นัชชาด้วยจ้า อันนี้นัทต้องขอตัวลาไปก่อน ไปพร้อมกับโดรนที่แบตหมด แล้ว เดี๋ยวไปชาร์จแบตก่อน โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
ลองกันโอเคชาร์จแบตก่อน
ไม่ได้